กลับมาเจออีกหนึ่งครั้งนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอติวTPAT3โดยพี่ซูนคนเดิมนะครับวันนี้ครับพี่เอานักข้อสอบTPAT3ใน part ที่มีชื่อว่าความถนัดด้านตัวเลขเนี่ยครับมาทำให้ดูกัน โจทย์ข้อนี้ของเราเนี่ยครับก็แน่นอนครับเป็นเรื่องของอนุกรมมิติใช่ไหมครับเขาถามว่า ตอนนี้ฮะหาให้หน่อยสิว่าตัวอะไรเอ่ยนะครับจากความสัมพันธ์แบบนี้นะครับตัวที่หายไปเนี่ยครับมันคืออะไรเนาะนะครับหนึ่งเลยนะครับอันดับแรกต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับเห็นชุดตัวเลขแบบนี้ปุ๊บทุกคนคงจะรู้ใช่ไหมครับว่ามันคือลำดับชุดเดียวกันจริงไหมลูกเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับเราเห็นเรียบร้อยแล้วว่าไม่ใช่ลำดับเลขคณิต และก็ไม่ใช่ลำดับเรขาคณิตด้วยใช่ไหมครับลำดับแบบนี้ครับเราจะเรียกเป็นลำดับเวียนเกิดนะครับหรือก็เป็นลำดับซึ่งต้องใช้พจน์ก่อนหน้าในการหาพจน์ปัจจุบันนั่นเองนะครับลำดับนี้ของเราเนี่ยครับแท้จริงแล้วนะครับมีชื่อเรียกด้วยครับเราเรียกลำดับนี้ครับว่าเป็นลำดับลูคัสนะครับอ่ะทบทวนนะฮะลำดับนี้ของเรานะครับมีชื่อเรียกนะเขาจะเรียกเป็นลำดับลูคัสนะครับเขียนงี้ลูก นี่ลูใช่ไหมแล้วก็คัสนะครับนะแล้วก็ลำดับก็คือ sequence ไหม S E แล้วก็ Q U E N C E ได้ไหมครับอ่ะเป็นลูคัส sequence นะครับนะซึ่งถามว่าตอนนี้ครับลำดับลูคัสเนี่ยครับมันคืออะไรนะครับมันคือลำดับครับซึ่งมันจะมีการกำหนดลูกนะครับให้พจน์ที่1เนี่ยคือ a ตัวแรกใช่ปะกลายเป็นเลข1ได้ไหมครับแล้วก็พจน์ที่2นะครับหรือก็คือเป็นตัว a ตัวที่2นะลูกกลายเป็นเลข3จากนี้ครับเราจะได้ว่าพจน์ถัดๆไปใช่ไหมครับนะคือ a ตัวที่ n เนี่ยเขาบอกให้เราเนี่ยครับเอา a ตัวที่ n ลบ1ลูกกับ a ตัวที่ n ลบ2นะครับมาบวกกัน ซึ่งความสัมพันธ์นี้ครับลำดับลูคัสนะครับมันจะเป็นจริงนะฮะก็ต่อเมื่อ n เป็นไงฮะ มากกว่าหรือเท่ากับ3นั่นเองได้ไหมครับคือ2ตัวแรกอะครับเขากำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วคือแบบนี้ ใช่ไหมลูกจากนะครับเราเนี่ยฮะก็ไปหาความสัมพันธ์มาได้ว่าan นะฮะมันคือการเอา an ลบ1บวกกับ an ลบ2หรือก็คือ2พจน์บวกกันจะได้พจน์ถัดไปง่ายๆแค่นี้เองมองเห็นไหมครับว่าตอนนี้ฮะ1บวก3นะครับมันกลายไปแล้วฮะเป็น4 3บวก4นะครับก็ได้เป็น7แล้วก็4บวก7นะฮะได้เป็น11 7บวก11ครับได้เป็น18จริงไหมลูกได้ไหมครับอ่ะแบบนี้นะครับนะมันคือลำดับเวียนเกิดแล้วแต่แค่มีชื่อเรียกแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้ฮะที่เราต้องการคืออะไรลูกเราต้องการพจน์ที่7จริงไหมอ่ะใช่ไหมครับนะตอนนี้นะฮะเราต้องการพจน์ที่7นะครับก็เขียนว่าเพราะฉะนั้นนะครับจะหากันว่า a ตัวที่7นะลูกก็เกิดจากการเอาอะไรฮะเอา2ตัวหน้าบวกกันใช่ไหม11เนาะบวกกับ18ผลลัพธ์จึงกลายเป็นอะไรลูก29ได้ไหมครับเราก็จะตอบข้อนี้เรียบร้อยครับข้อนี้ของเราเนาะตอบเป็น29ตอบข้อที่3นั่นเองจบเรียบร้อยนะครับนะสำหรับข้อนี้ขอฝากเรื่องของลำดับลูคัสไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ